สิบนิ้วของกระผมขอพนมก้มกราบสวัสดีครับผมตรวจผลหวยมาเลประจำงวดวันที่สิบแปดตุลาคมก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้ท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยมาเลทุกงวดนะครับผลหวยมาเลประจำงวดวันที่สิบแปดตุลาคมครับเลขสามตัวบนออกหนึ่งแปดหนึ่ง หนึ่งแปดหนึ่งเลขสองตัวล่างออกเจ็ดสี่ เจ็ดสี่ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยมาเลประจำงวดวันที่สิบแปดตุลาคมครับเลขสามตัวบนออกหนึ่งแปดหนึ่ง หนึ่งแปดหนึ่งเลขสองตัวล่างออกเจ็ดสี่ เจ็ดสี่ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยมาเลประจำงวดวันที่สิบแปดตุลาคมครับเลขสามตัวบนออกหนึ่งแปดหนึ่ง หนึ่งแปดหนึ่งเลขสองตัวล่างออกเจ็ดสี่ เจ็ดสี่ฟังอีกครั้งนะครับ